มาปลูกต้นไม้ให้เมืองไทยร่มเย็นคลายความทุกข์เข็นลำเค็ญสิ้นดีโลกนี้มันร้อนแล้วเราจะทำยังไงดีมาเถิดมาสิมาปลูกต้นไม้ให้โลกเย็น เรามีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันไว้
ท่านผู้ชมครับ ในการปลูกต้นไม้นั้นหลายคนก็มีความมุ่งหมายที่ต่างกัน
เกษตรกรไทย
แต่ว่าในความมุ่งหมายที่ต่างกันถ้ามีพละกำลังมีพรรคพวกเพื่อนฝูงหรือคนสนับสนุนมากมายเนี่ยกระแสมันก็จะนำไปได้ไม่ยากเย็นอะไร แต่สำหรับการที่จะสร้างคนปลูกต้นไม้กลางท้องทุ่งธัญพืชอันโล่งเตียน และท่ามกลางธัญพืชราคาแพงณปัจจุบันข้าวเกวียนละ 15,000 อ้อยตันละ 1,000 กับรายได้ต่อไร่ ช่วงไม่กี่เดือนเนี่ยประมาณไร่ละ10,000 กว่าบาท กับการมาปลูกต้นไม้การชักชวนคนมาปลูกต้นไม้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับซึ่งธนาคารต้นไม้สาขาสระยายโสม ก็ไม่ง่ายเลยที่จะเดินเรื่องของธนาคารต้นไม้แต่ด้วยความมุ่งมั่น ด้วยความยืนหยัดชัดเจนของพี่หลวยและทีมงาน ก็ยังรักษาสิ่งนี้ต่อไปรายการคนปลูกต้นไม้วันนี้ในช่วงตอน ธนาคารต้นไม้คุ้มพลังคนปลูกต้นไม้ผมใคร่จะนำเสนอในชื่อตอนว่า สังคมคนปลูกต้นไม้ ชนกลุ่มน้อยที่ทรนงและอบอุ่น
มาปลูกต้นไม้ฝากธนาคารฝากธนา
โครงการนี้เกิดเริ่มจากที่ผมไปอบรมโครงการต้นกล้าอาชีพมา เมื่อปีพ.ศ.นั้นที่อบรมบ้านประธานฉลวย
ต้นกล้าอาชีพสมัย 52 52 นะ
ปี 52ครับเริ่มปลูกหลังจากอบรม
ค่ะ
ไอ ของชุมชนพอเพียง
ครับ
พี่หลวยจำบรรยากาศได้ตอนที่คุณสายันไปอบรม
จำได้อะ
ตอนนั้น เขาพกพาอะไรความคิดไปแล้วพี่หลวยได้ใส่อะไรกลับมา
ก็อย่างก็สายันเข้าไปเนี่ยก็เหมือนว่าเข้าไปหาความรู้
อืม
แต่ก็เราก็มองว่าคนบ้านเดียวกัน
อืม
เนาะให้ไปดู สิ่งแปลกๆใหม่ๆในที่เขาไปรับความรู้ก็คือการปลูกต้นไม้คือเราก็จะ โน้มน้าวจิตใจว่าความร่มเย็นทีแรกน่าจะคือให้มองเห็นว่าความร่มเย็นก่อนว่า
อืม อืม
ถ้าเราบ้านเรามีต้นไม้มีต้นไม้ที่มันให้ร่มเงาเราเนี่ย เราก็จะมีความร่มเย็นสบายใจอะไรเงี้ย
แกก็มาอธิบายให้ฟังนะคะ เพราะว่าแกเข้าไปอบรม2คนพ่อกับลูก
อืม อืม
คือเขาต้องการให้ลูกเขาอะเข้าไปรับรู้ตรงนี้ด้วย
อ่า
ก็คือพอเขามาบอกแม่เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ อธิบายว่าโครงการข้างหน้าเป็นอย่างนี้ต้นไม้ปลูกไปเพราะว่าเด็กรุ่นหลังนี่เขาหาดูยากแล้วก็เลยอะ ให้เขาดำเนินการได้เลยเพราะพื้นที่ตรงนี้มันคือยังไงล่ะ
อืม
เราก็ต้องการให้ปลูกเป็นป่าอยู่แล้วค่ะ
อืม
เราเดินมาเล่นในสวนเนี่ยมันได้ความคิดนะ
สดชื่นค่ะสดชื่น
อืมอืม
ได้ความคิดได้ ได้ไอเดียอะไรต่างๆอย่างเงี้ย
มีพวกเพื่อนเพิ่มขึ้นไหมหลังจากทำต้นไม้เนี่ยมีคนที่
คือปัญหาทางบ้านผมอ่ะ
มองมุมเดียวกันเยอะไหม อืม
ส่วนมากเขาจะเสียดายที่ดิน
อืม
ผมเองผมก็โดนเขาว่าผมบ้านะ
อ่าอ่าเออ
มาปลูกต้นไม้เนี่ย
อืม
พี่น้องญาติเขาว่าผมบ้าอย่างนั้นมา
เขาว่าปลูกไร้สาระ
อืม
ที่ไปทำอ้อยดีกว่าอะไรแต่ผม
แต่เขาบอก เรามองแล้วมันไม่ใช่
อืม
ความคิดผมบอกว่า ทำอ้อยเนี่ยพูดตรงๆที่ไร่อ้อยผมก็ประมาณ60ไร่เนี่ย
อืม
มันล้นกำลังแล้วตอนเนี้ย
อืม
แล้วเราสละที่ยักแปลงหนึ่งเนี่ยทำเป็นป่าไว้
อืม
เผื่อว่าเด็กๆจะได้มาดูพวกโรงเรียนใกล้ๆเด็กๆรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จัก
อืม
ต้นไม้พวกนี้เป็นต้นอะไรมั่งอะไรมั่งเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าสักวันหนึ่งคงเกิดอานิสงส์ตัวนี้
อืม
บางคนเขาถามว่าปลูกต้นไม้ไปทำอะไร
อ่า
บอกว่าปลูกให้ลูก
มันใช้เวลานานมาก
อ่า
ไอเรานี่ไม่ได้ใช้แน่
เลย ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้
เอาให้ลูกถ้าลูกไม่เอาอ่ะ ว่าปลูกให้โลกก็ได้
อ่า
ใช่ป่ะ
ครับ
ใช่
ถ้าลูกเราไม่ใช้แล้วก็โลกก็ต้องได้ใช้
เราได้เห็นบรรยากาศจากคนที่เดินมาจากโลกที่สับสนวุ่นวาย เดินเข้ามาในโลกของตัวเองซึ่งเป็นโลกของต้นไม้ โดยความทรนงที่จะยืนหยัดอยู่ที่นี่ แล้วก็เห็นความอบอุ่นทั้งในครอบครัว และอบอุ่นกับเพื่อนฝูงแม้แต่เป็นชนกลุ่มน้อยก็ตาม ซึ่ง ในคำนิยามของคนปลูกต้นไม้กลางทุ่งธัญพืชที่นี่ครับ เป็นความอบอุ่นและทรนงอย่างยิ่ง
มาปลูกต้นไม้ให้เมืองไทยร่มเย็นคลายความทุกข์เข็นลำเค็ญสิ้นดีโลกนี้มันร้อนแล้วเราจะทำยังไงดีมาเถิดมาสิมาปลูกต้นไม้ให้โลกเย็น เรามีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันไว้ เกษตรกรไทยโปรดหันมาฟังทางนี้ที่ผ่านมานั้นผลผลิตมันไม่ดีดอกเบี้ยเบ่งบานทั้งปีสุดท้ายต้องขายที่
ท่านผู้ชมครับ ผมตามพี่ฉลวยเฉิดฉัน ซึ่งเป็นผู้จัดการธนาคารต้นไม้สาขาสระยายโสมเนี่ย มาหาสมาชิก เนื่องจากว่า กลางท้องทุ่งอันกว้างใหญ่ไพศาลเนี่ย คนที่ปลูกต้นไม้นี่มีน้อยมาก ก็ประหนึ่งว่าเป็นชนกลุ่มน้อย แต่ชนกลุ่มน้อยที่ทรนงและอบอุ่นเนี่ยเขากำลังมาหาเพื่อนพ้อง วันนี้มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ปลูกต้นไม้ด้วยทำข้าวด้วย เรียกว่ากลุ่มเพลินข้าวบ้าน นัด เพื่อนพ้องมาเกี่ยวข้าว พี่หลวยก็ถือโอกาสครั้งนี้ครับมาหามวลสมาชิก ชักชวนไปปลูกต้นไม้ ไปเป็นสมาชิกธนาคารต้นไม้สาขาสระยายโสม เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
สิ้นสลายเพราะนายทุน มาปลูกต้นไม้ฝากธนาคารฝากธนาคารธนาคารต้นไม้
นี่แบบเดียวพวกพี่เข้มไหมเนี่ย แบบเดียวพี่เข้มไหมนะ
ชื่อข้าวพวงเงิน
ปลูกหลายหลายต้นแล้วนำมาฝากไว้มูลค่ามากมายที่ค่าต้นไม้เป็นรายป
แล้วผมก็หันไปมองรอบๆตัวแบบ ดึงความหลากหลายทางพันธุกรรมเนี่ยกลับมาอีสาน เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่
ี ฝากธนาคารธนาคารต้นไม้ดอกเบี้ยเบ่งบานมากมายที่ค่าต้นไม้เป็นทรัพย์สินต้นไม้มีค่าปลดเปลื้องหนี้สินเป็นหลักประกันชีวิตของเกษตรกรไทย
ไว
น้ำ
มาเถิดพี่น้องพ้องประชาชนไทย
ครับวันนี้จะมาพาพี่น้องเกี่ยวข้าวนะครับ ซึ่งกลุ่ม อินทรีย์เรียกว่าเพลินข้าวบ้านเนี่ยได้รวมกลุ่มกัน นะครับ เพื่อที่จะ ปลูกข้าวแบบอินทรีย์ ซึ่งเป็นความหวังสูงสุดที่จะ สร้างคุณภาพและก็วิถีชีวิตของเขาเนี่ยให้ดีขึ้น จะให้ถึงผู้บริโภคโดยตรง เช่นผู้บริโภคเนี่ยอยากได้ กินข้าวชนิดไหนอร่อย ก็มาเลือกแปลงนั้นแล้วก็ปลูก ร่วมกันตั้งแต่วิธีการปลูก เริ่มตั้งแต่วิธีการดูแล แล้วก็จนกระทั่งถึงเก็บเกี่ยว มันเป็นเรื่องราวที่จะย้อนกลับคืนสู่อดีต วันนี้มันไปกับเรื่องเทคโนโลยี
ใช่
เพราะว่าวันนี้เนี่ย เรียกได้ง่าย ๆ ว่าผู้คนที่อยู่ในสังคมเกษตรเนี่ยส่งลูกเรียนกรุงเทพหมดเลย
ครับ
พอส่งลูกเรียนกรุงเทพค่าใช้จ่ายแบบกรุงเทพเนี่ยก็จะสูงกว่า เพราะฉะนั้นตรงนี้คือสังคมที่วันนี้ถือว่ามันกระแทกกลับกับสังคมเกษตรที่ค่อนข้างรุนแรง
วันนี้เหมือนจะเริ่มมานับย้อนกลับมาใหม่
ย้อนอยากให้ย้อนวันนี้ถือว่าเขาเริ่มต้นที่ดี
มาปลูกต้นไม้ฝากธนาคารฝากธนาคารธนาคารต้นไม้ปลูกหลายหลายต้นแล้วนำมาฝากไว้
เราถือว่าก็คือเป็นจุดเล็กๆกันนะคะอย่างน้อยเนี่ยคือได้เห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวพี่ๆชาวนาที่ทำ
จุดเล็กๆ อืม
ก็คือว่าตอนแรกเนี่ยเราเริ่มจากข้าวขาวตะเขือบก็คือหอมสนั่นทุ่งกับเหลืองอ่อน แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มีความภูมิใจก็เริ่มกลับไปหาข้าว
อืม
พันธุ์อื่นๆ เช่นตอนนี้เริ่มมีนางมน คือต้องบอกว่าข้าวพื้นบ้านเนี่ยมันหายไปนานมากแล้ว ซึ่งก็ แอบยากนิดนึงที่จะต้องไปหากลับมา
อืม ตอนนี้กี่คนในกลุ่มเริ่มต้นกี่คน
เริ่มต้น7คนค่ะ7คนนี่คือคนที่มีใจอยากจะหันมาทำอินทรีย์จริงๆ
เป็นชนกลุ่มน้อยในหมู่บ้านนี้ไหม7 คนนี้
น้อยมาก <laughs> ก็วันนี้ก็น่าดีใจทุกคนก็คิดว่าพี่ๆชาวบ้านเขาก็ดีใจว่ามีคนมาสนับสนุนกันขนาดนี้
ไม่ว่า อืม
เพราะเราเริ่มกันมาเงียบๆไม่มีเงินทุนอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีใจด้วยที่วันนี้เห็นความก้าวหน้า
อืม อืม
ไปถึงขั้น มากแล้ว
<laughs>
<laughs> ดีใจจริงๆอะวันนี้
และอีกอย่างหนึ่งหนูไปที่นู่นอ่ะ
อืม
ได้ความคิดเยอะแล้วก็เรื่องของการปลูกต้นไม้
อืม อืม
ก็เลยมีความคิด อยากหาพันธุ์เหมือนกันค่ะแต่จะเข้าไปหาพี่ฉลวยอยู่จะไปหาพัน
จะไปหาพันธุ์กล้าไม้
ธุ์กล้าไม้ค่ะ
อืม
ก็อยากให้เข้ามาอยู่ในสมาชิกด้วยกันเนาะแล้วก็เรื่องกล้าไม้ไม่ต้องกลัวว่าเข้าไปแล้วเดี๋ยวทางเราจะจัดให้อยากได้อะไรมาที่เหมาะสมกับพื้นที่ตัวเองอะเนาะ
อืม
กลุ่มน้ำเมื่
เพลินเข้าบ้านกี่คน
อก่อนนี้มีแค่4คนค่ะที่เริ่มต้นมา
อืม
แต่ตอนนี้มีที่ทำจริงๆอินทรีย์จริงๆมี7คนแล้วค่ะ
7 คน
เป็นชนกลุ่มน้อยค่ะกลุ่มน้อยเลยค่ะ <laughs> ตั้งบอกว่าน้อยถึงกับน้อยมาก
อืม
ของในหมู่บ้าน
ของพี่หลวยมีกี่คนนะในหมู่บ้านที่เป็นสมาชิกธนาคารต้นไม้
สองคน
<laughs> นี่เป็นประธานเป็นผู้จัดการธนาคารต้นไม้สาขาสระยายโสมนี่เป็นแกนนำ ของกลุ่มเพลินเข้าบ้านเริ่มต้นจากจุดเล็กๆจากชนกลุ่มน้อยถึงน้อยมากแล้ววันนี้ก็จะมารวมกันเป็นจุดประสานกันพี่ฉลวยก็ มาเยี่ยมเยียนเหมือนกับ ลูกศิษย์ลูกหานี่ก็เคารพนับถือกันเหมือนกับเพื่อนบ้าน ก็สิ่งที่สำคัญก็มาชักชวนกันเป็นชนกลุ่มน้อยไปทำงานร่วมกัน
มาปลูกต้นไม้ฝากธนาคารฝากธนาคารธนาคารต้นไม้ปลูกหลายหลายต้นแล้วนำมาฝากไว้มูลค่ามากมายตีค่าต้นไม้เป็นรายปี
ท่านผู้ชมครับ เสมือนประหนึ่งว่าผมเดินทะลุมิติออกมา
ฝากธนาคารธนาคารต้นไม้ดอกเบี้ยแบ่งปัน
จากท้องทุ่งธัญพืช และเกษตรเคมีเชิงเดี่ยว ที่กำลังทำการผลิตซ้ำด้วยธัญพืชราคาแพงเพื่อจะไขว่คว้าหาเงินทองไปสะสมให้ร่ำรวย เดินผ่านเข้ามาในมิติของการสร้างโอเอซิสป่ากลางทุ่งธัญพืชของพี่ฉลวยเฉิดฉัน มาค้นพบวิถีและวิธีการในการสร้างความหลากหลาย ด้วยต้นไม้เพื่อจะรักษาแผ่นดินนี้ให้มีน้ำเพื่อจะให้น้ำได้กด ไม่ให้เกลือที่อยู่เบื้องล่าง ที่ในอดีตกาลโผล่ขึ้นมาทำร้ายทั้งการเกษตรและวิถีชีวิต ผม รู้สึกลึกๆเลยว่าเหมือนกับเดินทะลุมิติออกมา ยังเชื่อว่ามิติที่พี่หลวยซ่อนเร้นมันก็คือ ผมมาพบเจอกับทุ่งโล่งซึ่งเป็นทุ่งนาข้าวที่ทำการผลิตอย่างอุดมสมบูรณ์ มีเรือกสวนไร่นาป่าเขามีสภาพบ้านของคนชนบทเก่าแก่ มีต้นไม้ มีพืชพันธุ์ที่กินได้มีต้นไม้ที่ใช้คล้ายกับป่า ของพี่หลวยแต่เป็นป่าที่ผ่านพัฒนาการมาอย่างยาวนาน หรือว่าชุดความเชื่ออันสุดท้าย ในการ ต้านและทานกับกระแสทุนนิยมอันเชี่ยวกรากถูกซ่อนไว้ที่ท้ายบ้าน ของคนที่มีความรู้อย่างยั่งยืน อย่างมีอารยธรรมและภูมิปัญญาของคนสุวรรณภูมิที่อาณาจักรทวารวดีได้ถูกซ่อนเร้นไว้และกำลังจะเปิดขยายไปเพื่อจะ ลุกขึ้นสู้กับทุนนิยมโดยการรักษาฐานชีวิตเดิมไว้รายการคนปลูกต้นไม้วันนี้จึงพาท่านผู้ชมแทรกมิติและมาพบกับมิติในอดีตการ ของอาณาจักรทวารวดีที่นี่ ขอบคุณท่านผู้ชมมากครับ
มาปลูกต้นไม้ฝากธนาคารฝากธนาคารธนาคารต้นไม้ปลูกหลายหลายต้นแล้วนำมาฝากไว้มูลค่ามากมายตีค่าต้นไม้เป็นรายปี ฝากธนาคารธนาคารต้นไม้ดอกเบี้ยแบ่งปันมากมายตีค่าต้นไม้เป็นทรัพย์สินต้นไม้มีค่าปลดเปลื้องหนี้สินเป็นหลักประกันชีวิตของเกษตรกรไทย